สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาพบกับปลาอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Pla Is Fish นะคะค่ะ วันนี้ก็ขอ พามาพูดคุยกันในเรื่องของต้นไม้นะคะแล้วก็ยังคงอยู่ที่ไม้ใบนั่นเองนะคะค่ะไม้ใบข้างหน้าเรานี่ก็คือไม้ในตระกูลฤาษีผสมนะคะเพื่อนๆซึ่งไม้ในตระกูลฤาษีผสมเนี่ยนะคะ เป็นไม้ที่น่าสะสมมากๆ เพราะอะไร เนื่องจากว่า เขามีใบที่ให้สีสันและลวดลายที่หลากหลายมากๆเลยนะคะ ซึ่งทำให้น่าหามาสะสมไว้มากมายเลยนะคะ แล้วก็ยังเลี้ยงง่ายด้วยนะคะทุกคน ไม่จุกจิกไม่ยุ่งยากค่ะ แค่รดน้ำวันละครั้งก็เพียงพอแล้วนะคะ จะปลูกในกระถางหรือว่าจะปลูกลงดินก็ได้เช่นกันนะ แม้กระทั่ง ให้โดนแดดมากหน่อยก็ได้ ลำไรก็ได้ ร่มก็ได้นะคะ ไม่ว่าอากาศจะร้อนอากาศจะหนาวปลูกได้หมดเลยนะเพื่อนๆ คือแบบเป็นไม้ที่ทนจริงๆนะคะ แล้วก็เวลาขยายพันธุ์ก็ง่ายด้วยนะคะ แค่ตัดกิ่งปักชำแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งปาเคยทำคลิปการขยายพันธุ์ต้นฤาษีผสมไว้แล้วนะคะ ค่ะนี่ก็เป็น 3 กระถางเนี้ยนะคะ 3 ต้นเนี้ยนะ ปาไปหามาเพิ่มนะคะ ซึ่งปาไม่มี ปาก็ไปเจอที่ร้านต้นไม้ใช่ไหมแล้วเห็นเนี่ย ปาไม่มี และอันนี้ก็คือเห็นแล้วปุ๊บเนี่ย คือดูลักษณะใบใกล้ๆนะคะ อันนี้แปลกตามากเลยค่ะ ใบเขาจะเป็น ปุ้มๆ แล้วก็ใบก็จะแบบ เนี่ยค่ะ ปลายใบก็จะเป็นแฉกๆแบบนี้ แล้วก็สีตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวแบบ กึ่งๆเขียวเรืองแสงนะคะ แล้วก็นี่นะ มาดูบางใบนะคะ บางใบก็เป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยลักษณะหงิกๆเงี้ย ซึ่งสวยมากเลยนะคะ พอเห็นปุ๊บแบบ สะดุดตามากเลยนะคะ ก็เลย หยิบเอามาเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยก็ซื้อมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว เดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็เอามาวางตั้งทิ้งไว้อย่างเงี้ย ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางอะไรเลย ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เลยนะคะ แค่ รดน้ำแล้วก็บางทีก็เอาน้ำล้างขวดนมอะค่ะ เอามาลดแค่นั้นเองจริงๆนะคะ ต้นก็โตขึ้นมาเยอะเลยจากเดิมเนี่ย ปาโตซื้อมาเป็นไซส์เล็กนะคะ ซื้อมา3กระถางร้อยอะ นั่นแหละก็หามาสะสมไว้แล้วก็เดี๋ยว พอมีกิ่งก้านขึ้นมาสูงๆเยอะๆปาก็จะตัดขยายเก็บเอาไว้นะคะ นี่นะ เป็นไม้ที่โดนแดดได้นะคะ ไม้แดดได้เลย แต่ทีนี้ถ้าเราวางที่กลางแดดจัดเนี่ยควรที่จะเป็นกระถางใหญ่ๆสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขามีความอุ้มน้ำอยู่ในดินนะคะ เขาจะได้ไม่เหี่ยวนั่นเองนะ เนี่ยนะคะ ส่วนโรคและศัตรูพืชก็จะเป็นพวกหนอนแมลงมาแทะใบนะคะ นี่ นะคะ นี่เห็นไหมเป็นรูเลย นี่ก็หนอนแทะนะคะ แล้วก็เพลี้ยค่ะ เท่านั้นเองนะคะ ส่วนเรื่อง เน่าเนี่ยไม่ค่อยเจอค่ะ ยากขนาดหน้าฝนก็ไม่มีเน่านะคะ แต่ถ้าอากาศเย็นๆถ้าอากาศเย็นๆเนี่ยนะคะ สีเขาก็จะจัดจ้านขึ้น สีออกมาสวยขึ้นนั่นเองนะคะอ๋ออย่างตัวนี้นะเพื่อนๆนี่ ตัวเนี้ยพอเห็นปุ๊บอ่ะก็คือหยิบเลยนะคะ เพราะว่า หันไปเห็นที่ร้านต้นไม้นะ หันไปเห็นต้นใหญ่อะค่ะของเขาแบบคือสีน่ะมันออกแบบชมพูม่วงตุ่นๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะเนี่ย คือสวยมากเลย แล้วก็เลยไปหยิบมาต้นหนึ่งค่ะหยิบมากระถางหนึ่ง ซึ่งมัน จริงๆแล้วมันเล็กกว่านี้มากเลยนะคะ ก็ แต่เรารู้อยู่แล้วว่าพวกนี้เป็นไม้โตเร็ว เราก็เลือกไซส์เล็กมาประหยัดตังค์ด้วยนะคะ ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ นี่ก็เป็น ฤาษีผสมทั้ง3แบบที่ปาหาเอามาเพิ่มนะคะ มาสะสมเพิ่มอยู่ในบ้านนะคะ นอกนั้น มีคลิปเก่าๆที่เป็นฤาษีผสมที่ปามีอยู่แล้วในบ้านนะคะ ก็ลองไปหาเปิดย้อนดูได้นะคะ ว่ามีต้นไหนบ้าง แต่ก็มีบางต้นที่ ตายย่อยไปเองนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆฤาษีผสมเนี่ยแนะนำว่าควรที่จะคอยขยันตัดปักชำเพิ่มเรื่อยๆ เพราะว่า พอเวลาต้นเขาแก่ตัวไปอ่ะบางต้นมันย่อยตายไปเองนะคะ และมีทริคอย่างหนึ่งก็คือฤาษีผสมเวลาออกดอกจริงอยู่นะคะ ดอกน่ารัก แต่ว่าถ้าไม่เด็ดดอกทิ้งต้นตายนะคะ แปลกนะคะ ดังนั้นถ้าเห็นออกดอกก็ ตัดใจเด็ดดอกทิ้งไปซะนะคะ จะได้เก็บต้นแม่เอาไว้นะคะค่ะแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ